สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เจอกันอีกแล้วนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ต่ำได้โชว์วิธีการหมัก apple cider vinegar ครั้งที่ 1 ไปแล้วนะคะ การหมักครั้งที่1เนี่ยเราใช้เวลาในการหมักประมาณ 30 วันนะคะ และใน 30 วันเนี่ยเราจะต้องคอยเช็คดูว่าแอปเปิลของเราไม่ได้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำหมักนะคะ เพราะว่าถ้ามันลอยขึ้นมาเหนือน้ำหมักเนี่ยมาเจอกับอากาศมันก็อาจจะทำให้เกิดราได้ค่ะ วิธีการเช็คของเรานะคะเป็นแบบนี้ค่ะ คือว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะคะ เราจะเช็คทุกวันค่ะ วันที่ 8 ถึงวันที่ 15 นะคะ เราก็จะเช็ควันเว้นวัน ถ้าไม่สะดวกนะคะ ก็อาจจะเว้น 2 วันบ้างได้ค่ะ แล้วพอวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 นะคะ เราก็เว้นได้ 2-3 วัน หรือว่าอาจจะมีบ้าง 3-4 วันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ และในวันนี้ Apple Cider Vinegar ของเราที่หมักเอาไว้นะคะ ก็ครบ 30 วันแล้วค่ะ เราก็พร้อมที่จะหมักครั้งที่ 2 ได้นะคะ แต่ก่อนที่พี่ต๋ำจะโชว์วิธีการหมักครั้งที่ 2 นะคะ พี่ต๋ำอยากจะให้น้องๆได้เห็นหน้าตาของ Apple Cider Vinegar ของเราที่มันเปลี่ยนไปแต่ละวันแต่ละวันภายใน 1 เดือนเนี่ยนะคะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงค่ะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ
วันที่ 1 ก็จะมีฟองนิดหน่อยนะคะ มันก็จะอยู่ตามขอบๆค่ะ เราก็พยายามกดแอปเปิลลงไปให้อยู่ใต้น้ำหมักนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดราค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ที่ไม่มีแสงสว่างผ่านโดยตรงค่ะ วันที่ 2 เปิดฝามาเราก็จะเห็นว่ามีฟองมากขึ้นแล้วนะคะ เราก็พยายามกดแอปเปิลลงไปให้อยู่ในน้ำหมักค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเอากลับไปไว้ที่เดิมค่ะ วันที่ 3 เราจะสังเกตเห็นว่าแอปเปิลของเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราก็กดแอปเปิลลงไปให้อยู่ในน้ำแล้วก็ปิดฝาเอากลับไปไว้ที่เดิมค่ะ วันที่ 4 เราก็จะเห็นว่ามีฟองมากขึ้นนะคะ แล้วสีของแอปเปิลด้านบนของเราก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วล่ะค่ะ เราก็จะพยายามเอาแอปเปิลด้านบนนะคะ ลงไปไว้ด้านล่างแล้วก็เอาแอปเปิลด้านล่างขึ้นมาไว้ข้างบนค่ะ แบบนี้ละค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ วันที่ 5 หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แอปเปิลด้านบนก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็เช่นกันนะคะ rotate มันนะคะ สลับเอาด้านบนลงไปข้างล่าง แล้วก็เอาข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเอากลับไปไว้ที่เดิมค่ะ วันที่ 6 นะคะ เราจะเห็นเนื้อแอปเปิลเนี่ยนะคะ ตกตะกอนลงไปอยู่ที่ก้นมากขึ้นนะคะ และแอปเปิลก็จะเบาตัวลอยขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็พยายามกลับเอาข้างล่างไว้ข้างบน เอาข้างบนลงไปข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเอากลับไปไว้ที่เดิมค่ะ วันที่ 7 หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ พยายามคนสลับเอาด้านบนลงไปไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเอากลับไปไว้ที่เดิมค่ะ วันที่ 8 เราจะเริ่มเห็นว่าแอปเปิลของเราเนี่ยเนื้อมันจะฟูมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากวันที่ 8 เป็นต้นไปเนี่ยเราไม่ต้องคนทุกวันแล้วนะคะ เราก็อาจจะเว้นวันหรือเว้น 2 วันก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเช่นเดิมค่ะ เอากลับไปไว้ที่เดิมค่ะ วันที่ 9 และวันที่ 10 พี่แต๋มไม่ได้เปิดคนนะคะ ก็มาเปิดคนวันที่ 11 เลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ วันที่ 13 เนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าเนื้อแอปเปิลของเรายุ่ยมากขึ้น และก็มีน้ำหนักเบาขึ้นเยอะเลยค่ะ เราก็คนต่อไปค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ เราจะเห็นว่าที่ก้นของโหลเราเนี่ยนะคะ จะมีเนื้อของแอปเปิลตกตะกอนอยู่เยอะขึ้นค่ะ วันที่ 15 นะคะ เราจะเห็นว่ามีแผ่นวุ้นบางๆอยู่ตรงด้านบนนะคะ ซึ่งมันก็คือ The Mother นั่นเองค่ะ เราก็ทำการคนต่อไปค่ะ ตอนนี้จะคนง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าแอปเปิลเนื้อยุ่ยแล้วก็เบาตัวลงมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเพื่อกันแมลงและฝุ่นเหมือนเดิมค่ะ วันที่ 20 เราก็จะเห็น The Mother เป็นแผ่นวุ้นหนาขึ้นนะคะ ก็จะเป็นหนาประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คน The Mother ไปด้วยกันเลยนะคะ คนไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ และหลังจากวันที่ 20 พี่ต่ำก็ไม่ได้เปิดคนอีกเลยนะคะ พอถึงวันที่ 30 นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเห็นมี The Mother เป็นวุ้นแผ่นหนาขนาดนี้อยู่ด้านบนค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการหมักครั้งที่2นะคะ พี่ต๋อมก็เอา Apple Cider Vinegar ที่พี่ต๋อมหมักเอาไว้ตั้งหลายขวดนี่นะคะ มาให้น้องๆดูค่ะ ให้น้องๆสังเกตดูนะคะว่าสีสันของแต่ละขวดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน มันจะแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้ว texture ของมันก็จะแตกต่างกันไปด้วยค่ะ บางขวดมันก็จะยุ่ยมากกว่า บางขวดมันก็จะยุ่ยน้อยกว่านะคะ ทั้งที่เราก็หมักในเวลาเดียวกัน แล้วก็วันเดียวกันค่ะ และแอปเปิลที่พี่ต๋อมใช้เนี่ยนะคะ มันก็จะมี จากหลายที่ด้วยนะคะ ก็มีแอปเปิลที่พี่ต๋ำเอามาจากสนามกอล์ฟนะคะ ซึ่งพี่ต๋ำเอามาทำโชว์น้องก็คือขวดนี้นะคะ เป็นแอปเปิลที่มาจากสนามกอล์ฟแล้วก็มีแอปเปิลที่มาจากสวนหลังบ้านของพี่ต๋ำเองนะคะสำหรับแอปเปิลที่มาจากสวนหลังบ้านพี่ต๋ำเนี่ยมันจะเป็นค็อกเทลนะคะ คือว่าในต้นเดียวกันเนี่ยมันจะมีแอปเปิลหลายชนิดรวมกันอยู่ค่ะ รสชาติเวลาที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ บางขวดเนี่ยพี่ต๋ำก็ใส่ ACV ไปตอนที่เราเริ่มต้นหมักด้วยนะคะ บางขวดพี่ต๋ำก็ไม่ได้ใส่สำหรับขวดที่พี่ต๋ำทำโชว์เนี่ยนะคะ พี่ต๋ำก็ไม่ได้ใส่ ACV ค่ะ เวลาที่เราใส่ ACV ไปตอนเริ่มต้นเนี่ยค่ะ มันจะทำให้การหมักของเราเนี่ยเร็วขึ้นนะคะ แล้วเท่าที่พี่ต๋ำสังเกตที่พี่ต๋ำทำมาเนี่ย รสชาติมันก็จะต่างกันนิดนึงด้วยค่ะ อันที่เราใส่ ACV ลงไปตอนเริ่มต้นเนี่ยนะคะ มันจะมีรสชาติที่อร่อยกว่านิดหนึ่งนะคะ พี่ต๋ำคิดว่าเนาะ แล้วก็อันที่ไม่ได้ใส่เนี่ยรสชาติมันก็จะ ไม่แหลมเท่ากับอันที่ใส่ ACV แต่สรุปแล้วมันก็อร่อยกว่าที่เราซื้อแน่นอนค่ะ อย่างที่ พี่ต๋ำบอกนะคะ พวก แกนของมันหรือว่าเม็ดหรือว่าก้านอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราตัดออกเนี่ยพี่ต๋ำก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ พี่ต๋ำก็เอามาดองไว้ในโหลนี้ค่ะ แล้วก็รสชาติมันออกมา มันก็จะเหมือนกับที่เราดองด้วย แอปเปิลธรรมดาเลยล่ะค่ะ โอเค ตอนนี้พร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูวิธีการหมักครั้งที่2กันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มทำการหมักครั้งที่2กันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ แค่กรองเอาน้ำ apple cider vinegar นี่เองละค่ะ แล้วข้างๆนี้นะคะก็คือขวดที่พี่แต้ม ใส่ ตัว The Mother เอาไว้นะคะ เลี้ยงเขาไว้นะคะ พี่แต้มก็เลี้ยงด้วยน้ำ apple cider vinegar เนี่ยแหละค่ะ สำหรับเอาไว้เป็นสารตั้งต้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่ The Mother หรือว่าน้ำ Apple Cider Vinegar ที่มี The Mother อยู่เนี่ยนะคะ เอาไปเป็นสารตั้งต้นนะคะ มันจะทำให้การหมักของเราเนี่ยนะคะ เร็วขึ้นค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่แต๋มก็จะให้น้องๆดู ว่าพอครบ 30 วันแล้วนะคะ เปิดฝาออกมานะคะ เราก็จะเห็นว่ามีแผ่นวุ้นบางๆนะคะ เคลือบอยู่ตรงข้างหน้าของ Apple Cider Vinegar ของเรานะคะ พี่แต๋มก็จะโชว์น้องๆนะคะ มันก็หน้าตาคล้ายๆ SCOBY นี่หน้าตาก็จะคล้ายๆ SCOBY นะคะ เป็นแผ่นวุ้นใสๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วพี่แต๋มก็จะเก็บเขาเอาไว้ใน ขวดสโกบี้ ขวดเดอะมาเตอร์เนี่ยแหละค่ะหน้าตาเหมือนสโกบี้เลยเนาะก็เก็บเข้าไว้ โอเคปิดฝาก่อน แล้วตอนนี้เราก็จะมาทำการ กรองนะคะวิธีการกรองเนี่ยนะคะถ้าน้องๆไม่มีแบบนี้พี่ต๋ำใช้เหมือนกับที่เขาทำโอเลี้ยงเนี่ยนะคะที่กรองโอเลี้ยงเนี่ยนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนผ้าขาวบางเนี่ยนะคะ น้องๆก็สามารถจะใช้เป็น ตะแกรงแต่ว่าจะต้องเป็นตะแกรงที่เป็นพลาสติกนะคะคือว่าตัวตะแกรงมันเป็นพลาสติกนะคะไม่เป็นโลหะนะคะเขาไม่ชอบโลหะค่ะมันจะทำปฏิกิริยากันแล้วก็จะเป็นสารอะไรที่ไม่ดีต่อร่างกายค่ะโอเคถ้าน้องๆใช้เป็นตะแกรงพลาสติกเนี่ยนะคะก็ควรจะเอาผ้าขาวบางเนี่ยนะคะมาวางอีกชั้นหนึ่งค่ะแล้วก็กรองค่ะแต่วันนี้พี่แต๋มก็จะใช้เป็น ถุงอันนี้ละค่ะเหมือนกับถุงที่เขาใช้ทำโอเลี้ยงนะคะง่ายดีเนาะ โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็จะตักน้ำแอปเปิลไซเดอร์ของเราเนี่ยนะคะ โอ้นี่ยังมีสโกบี้ หรือว่า <laughs> เดอะมัตเลอร์อยู่ตรงนี้อีกนะคะเดี๋ยว พี่ต๋ำค่อยเอาใส่นั้นทีเดียวเลยแล้วก็ตักน้ำเนาะแล้วก็ ใส่ลงไปกรองผ่านผ้าขาวบางนะคะ ส่วนที่กรองออกมาได้นะคะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่อยากจะทิ้งนะคะเอาไปรวมกับเนื้อที่หลังจากเราตักน้ำออกไปหมดแล้วเนี่ยนะคะเอาไปทำอะไรก็ได้ค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปทำแอปเปิลซอสกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการบรรจุลงขวดค่ะเราก็เปิดฝาขวดนะคะ แล้วเราก็ใช้กรวยนะคะเอามาวางเนาะ แล้วก็ เท apple cider vinegar ของการหมักครั้งแรกเนี่ยนะคะลงไปในขวดค่ะ โอเค แล้วเราก็ปิดฝาขวดนะคะ น้ำแอปเปิลไซเดอร์ที่ได้จากการหมักครั้งแรกนะคะสีก็จะออกขุ่นๆแบบนี้นะคะ แล้วพอเราหมักครั้งที่สองนะคะยิ่งนานวันไปนะคะสีของมันก็จะใสขึ้นเรื่อยๆค่ะตอนนี้เราก็จะ เอาไปไว้ในที่ที่ไม่มีแสงผ่านโดยตรงนะคะแล้วก็ถ้าเงียบๆหน่อยนะคะที่คนไม่เดินพลุกพล่านก็จะดีมากๆเลยนะคะเราจะหมัก apple cider vinegar ครั้งที่2เนี่ยนะคะประมาณ4 อาทิตย์ถึง 6 อาทิตย์นะคะนั่นก็คือประมาณ1 เดือนถึง1 เดือนครึ่งนะคะอันนี้ก็แล้วแต่สภาพอากาศด้วยนะคะถ้าอากาศค่อนข้างจะอุ่นนะคะมันก็จะเร็วถ้าอากาศค่อนข้างเย็นนะคะมันก็จะช้าหน่อยนะคะบางทีพี่ต๋อมก็หมักไปจนถึง2 เดือนเลยค่ะโอเคตอนนี้ การหมักแอปเปิลครั้งที่2ในวันนี้ก็เสร็จสิ้นแต่เพียงแค่นี้นะคะพี่ต๋ำก็จะเอาไปตั้งไว้ในที่ที่พี่ต๋ำบอกนั่นแหละค่ะแล้วก็จะ ทิ้งเอาไว้โดยไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะคะ แล้วถึงเวลาเราก็จะเห็นว่าน้ำ apple cider vinegar ของเราเนี่ยนะคะใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นทุกๆวันนะคะ พอประมาณ 1 เดือนหรือ 1 เดือนครึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะพร้อมดื่มเลยค่ะ โอเค วันนี้ apple cider vinegar หมักครั้งที่ 2 ของพี่แต๋มก็เสร็จเรียบร้อยลงแล้วนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็สนุกกับการกินคีโตแล้วก็ fasting ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัย ห่างไกลจากโควิดนะคะ วันนี้พี่แต๋มต้องลาไปแล้ว เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการค่ะ บ๊ายบายค่ะ จะเอามาให้ดูนะคะว่าสีสันของมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ อันนี้คือ apple cider vinegar ที่ได้จากการหมักครั้งที่ 1 ค่ะ อันนี้คือ apple cider vinegar ที่ได้จากการหมักครั้งที่ 2 นะคะ เห็นไหมคะ สีใสสวยงามเลยนะคะ รสชาติอร่อยมาก